นะครับ
นะครับนะครับ
ครอบกระบะท้าย
ไม่สิพี่ เป็นส่วนของคิวเล่คิว นะ26 70 56พร้อมกับคิวกันศาสตร์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมลุงฟอร์ด
ผมสองจัดจบครับ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับน้องสอง
ฟอร์ดรุ่งเจริญเทพารักษ์ครับพี่
สำนักงานใหญ่ วันนี้มีคอนเทนต์หนึ่งที่โดนท้ามา
มาดวลกัน
มาดวลกัน
ว่า
รีวิวรถยังไงไม่ให้มีหางเสียง
อันนี้ก็น่าสนใจ
อย่างเช่น
นะครับนะคะนะจ๊ะ
นะจ๋า
นะครับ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 นะฮะนะครับนะครับ
ห้ามมีเด็ดขาดและต้องรีวิวรถคันนี้ให้เสร็จภายใน
2 นาทีนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วนะครับเราไปติดตามชมกันเลยครับผม
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la chop, baby so cold.
โอเคครับพี่ลุงพี่พร้อมหรือยังครับ
พร้อม
พร้อมแค่ไหนครับพี่
พร้อมมาก
ถ้าพร้อมแล้ว5 4 3 2เริ่มกันเลยครับพี่
โอเค วันนี้เราจะพามาดูรถ XLT นะครับ
นะครับนะครับนะครับนี่นะฮะกติกาของเรานะครับประมาณนี้เลยนะครับผม
ก็ตอนแรกบอกว่าจะตีคนเดียว
เรียบร้อย
เวลาเดินอยู่มาดู XLT แปลงร่างเป็น Wildtrak พร้อมชุดแต่ง F150 มีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างครับพี่
อันดับแรกสกู๊ปทรงเตี้ยทำสีเดียวกับตัวรถและตัดด้วยดำด้าน ด้านหน้ากระจังหน้า Ford Raptor ข้างล่างเป็นกันชน ฝั่งนี้จะมีไฟตัว C ชุด F150 จะมีมาให้อยู่แล้ว ตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อแบบไม่มีหมุด 6 นิ้ว
ครับพี่
ส่วนตัวครอบบอกไว้เลยไฟหน้าไฟท้ายเบ้ามือจับครอบฝาถัง ครอบกระบะท้าย
ไม่สิพี่ ห้ามพูดผิดครับผมห้ามพูดผิดนะครับผม ต่อเลยครับผม
ไล่ไปเลย ชุดครอบมีให้หมดแล้วชุดครอบมีให้หมดแล้ว มาดูกันว่ามันแปลงร่างเป็น XLT ยังไงกดดันกดดันกดดันบอกจริงบอกจริงกดดัน
เอาพี่เวลาเดินอยู่
ตัวนี้ roll bar ใส่มาแต่งให้เหมือน Wildtrak
โล บาที่ไหนแล้ว อันนี้อะไรพี่
ราวหลังคา ราวหลังคาราวหลังคา
หล่นละหล่นละ
sport bar อันนี้คือใส่เหมือน Wildtrak เลย แล้วก็ กันศาสตร์ สติกเกอร์ Ranger Wildtrak อยากได้คำพูดว่าอะไรชื่อใครทำมาจัดมาบอกเลยเดี๋ยวทำให้ ยางขอบ 16 Maxxis 700 All Terrain
ฮันนะ
ด้านหลังเร็วตะกล้องเร็วจะ2 นาทีแล้ว โอ้โห นี่
ทีมงานพร้อมกว่าผมอีก
ไฟตัว C ไฟตัว C ใส่มาให้แต่งครบ โอ้จบเลย ด้านหลังกันชนเหล็ก Outlander มีห่วงโอเปก้ามาให้ เซ็นเซอร์ใช้งานได้ปกติ มีไฟส่องท้าย มีหัวลาก มีกล้องมองหลัง ภาพออกหน้าจอปลดระบบให้เรียบร้อย หมดแล้ว เดี๋ยวเราไปจบกันที่แคมเปญได้เลย
โอเคโอเคครับพี่
ลูกค้าอยากได้แบบไหน แคมเปญ2แบบ ดอกเบี้ย 0% หรือส่วนลด ทักเข้ามาลุงจัดให้ ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la chop. Baby, so cold.
ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย 5 4 3 2
เริ่มเลยนะฮะ เอาเลยเหรอ โอเคครับผม รุ่นนี้เป็นรุ่น XLT เกียร์ออโต้ราคาค่าตัวอยู่ที่ 902,000 นะ
เท่าไหร่นะเท่าไหร่
902,000 ครับพี่
นะฮะ ไปมาเลย
สกูปหน้าเป็นแบบทรงเรียบนะครับเป็นสี two-tone สีดำนะครับแล้วก็เป็นสีดำด้าน กระจังหน้าฟอร์ด FORD เอาเลยใช่ไหมผมจะได้ขับตลอดคลิปเลย
ผมจะขับตลอดชีพเลย
แล้วก็เป็น FORD สีดำด้าน คอไฟหน้าเป็นสีดำด้านนะครับมาพร้อมกับกระจัง กันชนหน้า F150
150.
มีแทงให้นะแล้วก็เป็นส่วนของคิวเล่คิว ล้อขอบ16ยางแม็กซิสนะ26 70 16พร้อมกับคิวกันศาสตร์แล้วก็อันนี้
แล้วก็อันนี้
เราหลังคา ป้องมือจับจำได้นะฮะ
นาทีครึ่งแล้วนาทีครึ่งนะครับ
สติ๊กเกอร์ โลพาไว้แจกไฟท้ายลงดำโอเคเราจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะ โอเคสำหรับใครนะครับที่ชอบนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สองด้วยนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับเกมดวลนะครับไม่พูดนะครับนะจ๊ะนะคะนะฮะ
นะคะ
ก็ผลสรุปนะครับผมผลออกมาตามนี้เลย
scoreboard ดิจิตอลของเรา
สไลด์ขึ้นมาเลยครับผม
ตุ๊ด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 จบ
พี่ลุงกี่คะแนนครับ
ว้าแย่จัง
4 คะแนนนะครับผม
4 ผมพลาดน้อยพลาดน้อย
มาพี่
เราทำโทษคนที่คะแนนน้อย
ผมลืมบอกพี่ไปครับผมว่าผู้จัดการนะครับผมโทรสายตรงมาบอกว่าใครโดนพูดน้อยสุดนะครับผมเป็นคนโดนนะครับ โอเคครับผมทำโทษเลย โอเคนะครับผมเกมพลิกนะครับผมนะครับโอเคจบกันแล้วครับสำหรับการดวลครั้งนี้นะครับคลิปนี้จบไปแล้ว นะสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้กับเพจ
เขาสุดลงพื้นยืนอยู่บ่ไหว
ฟอร์ดรุ่งเจริญด้วยนะครับผมครบหมื่น sub ใช่ไหมพี่ พี่จะเล่นอะไรพี่ คราวหน้าเราจะมาเล่นนมกันครับผม <laughs> พี่ลุงมีอะไรจะฝากไหมครับผม
ขอบคุณครับ
<laughs> ฝากที่นี่หน่อยครับที่นี่
ก็จริงๆวันนี้ก็พลิกผัน
<laughs> โอเคขอบคุณนะครับผมสำหรับผู้ชมนะครับที่ติดตามเรานะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย